น้ำซุปสิหุง หุงข้าว
อืม อ๋อ ยายก้อมใช้ไปซื้อบักแตงกวาครับ อ่า หอมผักชีไปตลาดพู้นครับ อ้อ เพิ่นสิเฮ็ดข้าวมันไก่สู่ลูกกิน อือ ไป ไกลเติบอยู่ครับ ตลาดก็ได้ ของก็มีแต่แนวแพงแพง นี่ฮอดตลาด ผัก แตงกวา ลูกน้อยก็ยี่สิบ ลูกใหญ่ก็ยี่สิบคือกัน อืม ได้บ่หลายดอกครับ ขากลับก็เร็วแหน่ครับ แวะร้านค้าจักหน่อยแหน่ อืม บ่แม่นใกล้ใกล้นะครับ นะ แม่สิท่า ยายก้อมสิท่า แตงซาวบาท
อืม
มันหน่วยน้อยน้อยดอก เป็นตาขมนี่ เพราะว่าไอ้เคยมาฝานแล้วมันขม มันสุกติ หุงข้าวแล้วติ
หุงแล้ว ไปตำน้ำจิ้ม
โอ้ เมื่อยร้อน ไปตลาด ไกลโพด
ได้หกร้อยบ่
หกร้อยหั้นล่ะ เงิน เงินผู้เฒ่าหั้นล่ะ
เออบ่เอาน้ำใส่อีกจ้ะ
นั่นล่ะ เอ่อ ใส่น้ำอีกจักนิด
อืมๆจักหน่อยพุ่นล่ะฟ้าวกินโลดให้มันบ่มตัวจักหน่อยอิ่มตัวเซ็ตเซ็ตตัว
อีกจัก
ตอนผัด
หน่อยบ่ อืม กินส่ำนี้พอบ่
โอ้ยพอ
นั่นล่ะตอนไก่
ไม่เหมาะ เอาโลด
พอไหม
อืม
ผู้ละตอนผู้ละตอนติ ฉีกเอาเลย
เออ อืม
อ๋อ บ่หั่นบ่หยังดอก
บ่บ่
อืม
โลด
เอาง่ายง่าย
เอาแบบลูกทุ่งโลด
กิน อืม ผักชีบ่โรยบ่
บ่
<laughs> แล้วแต่มักติ หา น้ำจิ้มเผ็ดบ่น้อ
เผ็ด น้ำจิ้มนี่ได้ให้ลูกโดดให้นำอยู่เด้
อืม อืม
นี่ได้ลูกโดด
อา
กระเทียม
อืม
กระเทียมพริกสดนี่เด้เฮ็ดให้อยู่
หิวแรงติ เอากล้วยขึ้นบ้าน เข้าบ้าน
โอ้หิวเมื่อย
อืม บอกแล้วอย่าเฮ็ดหลายอย่าง เอ้า กิน จบคลิปครับ <coughs> ยายก้อมหิวข้าวแรง